สวัสดีครับ วันนี้ก็ไม่ใช่ อี พี ที่จะพาไปซื้อพระนะครับพอดีมีคน inbox เข้ามาถามในเพจของเซียนพระหน้าตาดีทาง Facebook นะ แล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาใน YouTube ว่า อยากจะนำพระเนี่ยมาให้ผมตรวจสอบช่วยดูให้หน่อยว่าเป็นพระแท้หรือเปล่านะครับต้องบอกว่าผมเองเนี่ยไม่ได้รับตรวจสอบพระนะครับผมเองเนี่ยรับเช่าพระแล้วก็ให้บูชาพระนะครับ ส่วนหน่วยงานที่ตรวจสอบพระเนี่ย เดี๋ยววันนี้ผมจะแนะนำให้ทุกๆท่านเนี่ยได้รู้จักกับหน่วยงานที่เขาตรวจสอบพระ โดยที่เราสามารถนำพระที่เราสงสัยเนี่ยว่าจะแท้หรือเปล่า นำไปตรวจสอบได้ที่องค์กรกลางนะครับที่เขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียเกี่ยวกับพระองค์นั้นเลยนะครับก็คือที่สมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับเดี๋ยววันนี้เราเดินทางกันไปที่พันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสองครับไปดูว่าขั้นตอนในการนำพระของท่านเนี่ยไปออกบัตรรับรองว่าพระของท่านแท้หรือไม่เนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับเดี๋ยวเราเดินทางกันอีกประมาณสักสิบห้านาทีถึงแล้วครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าสมาคมนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะมาออกบัตรที่สมาคมแห่งนี้นะครับก็มาที่ชั้นสองที่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนในการส่งพระออกบัตรเซอร์ที่สมาคมกันนะครับ ขั้นตอนในการออกบัตรเซอร์นะครับเราก็สามารถที่จะมากดบัตรคิวที่ตรงหน้าตู้ได้เลยนะครับอ่าถ้าวันนี้เรามาออกบัตร ครั้งแรกนะเราก็กดไปที่ใบสั่งซื้อพระนะครับใบนี้ครับแล้วก็เราก็จะได้รับบัตรคิวตรงช่องนี้ อ่าพอเรารับบัตรคิวปุ๊บเราก็ดูว่าคิวของของเราเป็นคิวที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็จะมีหน้าจอให้เราได้ดูนะครับว่าคิวที่เท่าไหร่รอเจ้าหน้าที่เรียก เมื่อเจ้าหน้าที่เรียกบัตรคิวของเรานะครับเราก็มาที่ช่องหมายเลขหนึ่งแล้วก็นำพระ บวกกับเงินเจ็ดร้อยบาทมายื่นให้กับเจ้าหน้าที่พร้อมกับบัตรประชาชนนะครับในครั้งแรกเจ้าหน้าที่จะกรอกข้อมูลของเราเนี่ยลงในทะเบียนประวัติในคอมพิวเตอร์หลังจากนั้นเป็นครั้งต่อๆไปเราก็แจ้งชื่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับสำหรับรายละเอียดที่เจ้าหน้าที่จะลงทะเบียนประวัติเป็นของเรานะครับก็คือว่าจะมีเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็มีชื่อของเจ้าของพระ นะครับ เวลาทำการนะครับตั้งแต่วันเสาร์ถึงวันจันทร์นะ สิบโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็น ยกเว้นวันอังคารและศุกร์นะครับ สิบโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งเป็นต้นไป ในการส่งพระจะกำหนดเป็นรอบๆนะครับ อย่างเช่นรอบนี้นะครับ ใครที่ส่งพระตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ ก็สามารถรับพระคืนได้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็คือใช้เวลาประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ และวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยเราจะได้พระคืนพร้อมกับบัตรอ่อนนะครับ หลังจากนั้นอีกหนึ่งสัปดาห์ให้เรานำบัตรอ่อนไปรับบัตรแข็งได้ที่สมาคมชั้นสามนะครับ สำหรับ พระที่ ส่งให้กับเจ้าหน้าที่กรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอเชิญหมายเลขสี่สองร้อยช่องที่สามค่ะ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่อีกท่านหนึ่งเนี่ยคอย เอ่อถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งเนี่ยให้เรานำกลับบ้านแล้วก็
ขอเชิญหมายเลขสี่สองร้อยหนึ่งช่องที่สามค่ะ
มารับพระได้ในวันที่ อีกหนึ่งสัปดาห์ถัดไปนะครับ
ขอเชิญหมายเลขสี่สองร้อยสองช่องที่สามค่ะ
เจ้าหน้าที่จะทำการถ่ายรูป พระองค์นั้นๆที่เราส่ง เก็บไว้เป็นหลักฐานหนึ่งชุดให้เรา นำกลับบ้านหนึ่งชุดนะครับ หลังจากถ่ายเสร็จแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะนำพระเก็บไว้พร้อมกับเอกสารนะครับแล้วก็จะปริ้นเอกสารออกมาสองชุด
สี่ช่องที่สามค่ะ ขอเชิญหมายเลขสี่สองร้อยห้าช่องที่สามค่ะ
อ่า แล้วก็จะคืนพร้อมกับ เอกสารที่เรายื่นไปตอนแรกนะครับคืนให้เราแล้วเราก็เก็บหลักฐานไว้นี้นะครับ นั้นในวันที่เรามารับพระคืนนะครับเราก็มากดบัตรคิวช่องรับพระคืน บัตรคิวจะออกมาสองใบนะครับหนึ่งใบแนบกับเอกสารที่เขาให้คืนมาตั้งแต่วันแรกนะครับ อีกหนึ่งใบถือไว้นะครับเป็นหมายเลขรอเจ้าหน้าที่เรียกจากนั้นเราก็รับพระคืน เราจะได้รับพระและบัตรอ่อนสีเหลืองนะครับ บัตรอ่อนอีกหนึ่งอาทิตย์เราก็มารับบัตรแข็งได้ที่สมาคมชั้นสามครับ สำหรับขั้นตอนในการส่งพระ ออกบัตรเซอร์ที่สมาคมนะครับก็มีรายละเอียดดังที่ แนะนำไปนะครับหากใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถ inbox มาถามข้อมูลได้นะครับที่เซียนพระหน้าตาดีนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะครับสวัสดีครับ